พลังงานเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม มิติที่ เก้า สภาอาร์คทูเรียนอ เก้า ดีอาร์คเจเรียน จัดทำโดยแดเนียล สแครนตัน แดเนียล สแครนตัน ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราสนุกกับการสังเกตความก้าวหน้าของคุณบนโลกนี้ และเราต้องการให้คุณรับรู้ว่าคุณกำลังก้าวหน้าต่อไปเมื่อคุณมองภายในตัวเองเพื่อค้นหาสิ่งที่คุณปรารถนา ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ในช่วงเวลานี้เพื่อบอกคุณเกี่ยวกับพลังของเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม พลังเหล่านั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือคุณแต่ละคนในฐานะปัจเจกบุคคลให้ค้นพบหนทางในโลกนี้ เพื่อค้นหาสถานที่ของคุณและจุดประสงค์ของคุณ ว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่นั้นคืออะไร ที่คุณนั้นอยากทำเพื่อตัวเองและเพื่อผู้อื่น พลังสนับสนุนอย่างมากที่เข้ามาช่วยเหลือผู้คนในการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในตนเองและภายนอกการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกี่ยวข้องกับการโยกย้าย การเปลี่ยนงานหรือความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลง คุณต้องมองว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา และพลังเหล่านี้กำลังเข้ามาเพื่อช่วยให้คุณรับรู้ว่าคุณมีหลายสิ่งที่จะมอบให้กับเพื่อนมนุษย์ของคุณ คุณมีอะไรมากมายที่จะแบ่งปันกับมนุษยชาติ และคุณกำลังทำการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองตลอดเวลาเพื่อช่วยให้คุณสามารถช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้ สิ่งนี้ไม่ได้ดูเหมือนเป็นจุดมุ่งหมายในชีวิตสำหรับคุณเสมอไป มันไม่ได้ดูเหมือนเป็นภารกิจเสมอไปเมื่อคุณทำงานภายใน แต่มันเป็นเช่นนั้นเสมอและคุณตั้งใจที่จะยกระดับสิ่งที่คุณกำลังทำขึ้นไปอีกระดับ หากคุณได้กำหนดด้วยตัวเองแล้วว่างานนั้นคืออะไร จุดประสงค์นั้นคือเป็นอะไร ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณทุกคนจะต้องก้าวไปข้างหน้าในฐานะผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คุณเป็น คุณที่ได้รับข้อความนี้อยู่ในกลุ่มตื่นรู้ Awake Collective คุณตั้งใจที่จะเห็นตัวเองเป็นช่างไฟหรือคนทำงานแสง เป็นผู้รักษาเยียวยาผู้ช่วยผู้ส่งสารและผู้มีพลังจิตทุกคนมีของขวัญและของกำนัลที่จะแบ่งปันกับมนุษยชาติ และบางครั้งคุณแค่ต้องการความช่วยเหลือเล็กน้อยจากมิติที่สูงกว่าเช่นเรา แต่แน่นอนว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่ส่งพลังงานแห่งเดือนตุลาคม เราเป็นเพียงกลุ่มเดียวจากหลายๆคนที่สนใจการพัฒนานี้สำหรับคุณแต่ละคนในฐานะปัจเจกบุคคล พวกคุณที่เคยพยายามบรรลุพันธกิจในชีวิตนี้ก่อนหน้านี้อาจต้องการความช่วยเหลือในการปัดฝุ่นและลุกขึ้นเพื่อที่คุณจะได้สามารถนำพลังใหม่ไปสู่เป้าหมายเดียวกันนั้น ซึ่งเป็นจุดประสงค์ของชีวิตที่ปรารถนาในแบบเดียวกัน หากคุณไม่รู้ว่าคุณตั้งใจจะทำอะไรหรือปรับตัวอย่างไร เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณที่จะอยู่อย่างเงียบๆเข้าไปข้างในเข้าหาตัวตนเพื่อให้การดาวน์โหลดต่างๆเป็นแรงบันดาลใจให้คุณไปสู่บางสิ่งบางอย่าง คุณพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำที่มนุษยชาติตามหา และวิธีที่ทรงพลังที่สุดที่คุณเป็นผู้นำคือการแสดงให้ผู้อื่นเห็นถึงสิ่งที่เป็นไปได้ คุณมีหลายสิ่งที่คุณต้องมีส่วนร่วม มีหลายอย่างมากมายในตัวคุณที่อยากจะออกมาแบ่งปัน และพลังงานเหล่านี้จะช่วยให้คุณไปถึงสถานที่นั้น ซึ่งคุณรู้แน่ชัดว่าต้องทำอะไร และคุณจะต้องทำอะไร และคุณจะไปทิศทางใดเพื่อย้ายเข้าต่อไป มันเป็นเวลาอันรุ่งโรจน์ที่คุณได้อยู่บนโลกใบนี้ในเวลานี้ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่คุณยังไม่เคยสัมผัส และเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่คุณอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับเพื่อนมนุษย์ของคุณ นี่คือเวลาและคุณได้รับการสนับสนุน ให้คุณก้าวออกไปและเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณให้มากขึ้น แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นภายนอกตัวคุณ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคุณจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นภายในตัวคุณก่อน เราคือสภาอาร์คทูเรียนอ อาร์เจเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลโดยบู